อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นอุทยานแห่งแรกของประเทศไทย มีอาณาเขตครอบคลุม 11 อำเภอของ 4 จังหวัด คือ จังหวัดสระบุรี จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดนครนายก เป็นพื้นที่เป็นป่าผืนใหญ่ตั้งอยู่ในเทือกเขาสันกำแพง มีความต่อเนื่องจากเทือกเขา ดงพญาเย็นหรือดงพญาไฟในอดีต ประกอบด้วย ขุนเขาน้อยใหญ่สลับซับซ้อนกันหลายลูก เป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำลำธารสำคัญหลายสาย เช่น แม่น้ำนครนายกและแม่น้ำมูล อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ไม้หลากหลายชนิด และสัตว์ป่านานาชนิด เช่น ช้างป่าเป็นหลัก กวางป่า เก้ง กระทิง เสือ ตลอดจนลักษณะทางธรรมชาติที่สวยงาม แต่ปัจจุบันเสือก็ได้ หายไปหมดแล้ว ก็คาดว่าน่าจะเหลือที่ปางสีดา สำหรับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ปัจจุบันจะไม่มีเสือ ในอดีตไม่เคยมีคน ลุก เข้ามาทำมาหากิน เพราะเป็นป่าอันตราย เข้ามาก็จะถูกอันตรายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่า ไข้ป่า ใครที่เข้ามาก็จะไม่สามารถ รอดออกไปได้ ก็จะเป็นไข้ป่า และเป็นที่ ทุรกันดาร ก่อนที่จะมีการพัฒนาขึ้น ในหลายๆ ปีต่อมา ในทุ่งหนองผักชีเองก็เหมือนกัน เมื่อปีพ.ศ. 2005 ได้มี ประชาชนมีหมู่บ้านตั้งอยู่ เมื่อถูกจัดตั้งให้เป็นอุทยานแห่งชาติก็ได้เชิญชาวบ้านลงไปอยู่ข้างล่าง ก็ไม่ทราบว่า ลงไปอยู่จุดไหน เพราะว่าการจะตั้งรกรากที่ข้างบนก็เต็มไปด้วยอันตรายสัตว์ป่าหลากหลายชนิด และ เป็นผืนป่าพื้นเดียวที่จะสามารถ รักษา สัตว์ป่าและ พืชพันธุ์ต่างๆให้คงอยู่ได้ จึงได้ให้ชาวบ้านอพยพลงไปอยู่ข้างล่างแทน